วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าซุปเปอร์คาร์ที่น่าใช้ในราคาที่เอื้อมถึง Porsche Cayman นั่นเองครับ ขับมันมากๆ สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก Garage แปดแปดแปด นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าซุปเปอร์คาร์ที่น่าใช้ในราคาที่เอื้อมถึงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ เจ็ดหนึ่งแปด Porsche Cayman นั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้างครับ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman คันนี้เป็นสีเทาเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคย wrap สีเลยเป็นสีพิเศษจากทาง Porsche นะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แท้เพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น มาพร้อมล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ แล้วความพิเศษของคันนี้ก็คือเดินท่อเลสมาทั้งเส้นแล้วก็จูนมาแล้ว stage หนึ่ง สี่ร้อย กว่าแรงม้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับดูว่า สี่ร้อย กว่าแรงม้าจะขับมันแค่ไหนลองไปดูกัน เอาตั้งแต่อารมณ์แรกที่สตาร์ทนะครับ เสียงเครื่องกระหึ่มมากๆ สมกับเป็นรถซูเปอร์คาร์ของทางค่าย Porsche นะครับ แล้วด้วยรถคันนี้เนี่ยที่มีความพิเศษคือเดินท่อเลสมาทั้งเส้น แต่ลูกค้าเดิมกลัวว่ารถมันจะเสียงดังมากเกินไปนะครับ เลยใส่ปลายท่อเดิมทำให้รถคันนี้เนี่ยเสียงเครื่องเนี่ยค่อนข้างใสแล้วก็ดังชัดแต่ไม่ได้ดังมากเกินไปนะครับ ด้วยความที่มีท่อเลสทั้งเส้นทำให้ระบายความร้อนได้ดีด้วย ช่วยทำให้เสียงใสขึ้นแล้วก็เสียงชัดขึ้นอีกด้วยนะครับ แล้วมีทั้งเรื่องที่จูน stage หนึ่งมานะครับทำให้เดิมเนี่ยจาก สามร้อยสี่ แรงม้าเนี่ยเพิ่มมาเป็น สี่ร้อย แรงม้าทำให้ขับมันมากๆ มีหลายคนพูดว่า Porsche เจ็ดหนึ่งแปด เนี่ยจะอืดในการเหยียบออกตัวนะครับแต่พอจูน stage หนึ่งแล้วเนี่ยผมว่ามันพอดีเหมาะสมมากๆกับการจูน stage หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันทำให้รถเนี่ยออกตัวได้ดีขึ้น เร่งแซงได้อย่างทันใจแล้วผมว่ามันยังช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับผมว่าพอจูน stage หนึ่งมาแล้วเหยียบในการออกตัวเนี่ยมันค่อนข้างจะมีพละกำลังได้ดีต่างจากตอนที่ยังไม่จูนนะครับ ตอนที่ยังไม่จูนเนี่ย ตอนเหยียบออกตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรอรอบพอสมควร แต่พอจูนมา stage หนึ่งแล้ว ผมว่ามันเหยียบติดเท้าขึ้นเยอะมากครับ มาพูดถึงช่วงล่างบ้างนะครับ ด้วยความเป็นรถสปอร์ตช่วงล่างก็จะแข็งแข็งหนึบหนึบหน่อย แต่ไม่ถึงกับกระด้างมากเกินไปนะครับ เพราะว่าความแรงต้องแลกมาด้วยความแข็งนะครับ ถ้าช่วงล่างไม่แข็งเนี่ยก็จะเอารถไม่อยู่นะครับ แต่ผมว่ามันไม่ได้แข็งหรือกระด้างมากเกินไปถึงขนาดที่ขับธรรมดาไม่ได้นะครับ รถยังพอเป็น Daily Use สำหรับขับออกงานขับไปทานข้าว หรือขับออกไปใช้งานชีวิตประจำวันได้นะครับ ไม่ได้แข็งขนาดนั้น แต่ผมว่ามันเป็นรถที่เข้าโค้งได้อยู่ได้หนึบแล้วซัดแรงๆ รับรองไม่มีปัญหาแน่นอนครับ สำหรับภายในนะครับเป็นแบบ two-tone ที่ตัดกันแล้วโดดเด่นมากๆ เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche นะครับสำหรับคอนโซลสีดำแล้วก็เบาะหนังสีแดงที่สวยมากๆ เป็นเอกลักษณ์มากๆ ที่หัวเบาะยังมีโลโก้ Porsche ที่เป็นออปชันที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้ตัวรถเป็นปี สองพันสิบแปด เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ที่มีเพิ่มเข้ามาก็จะมีท่อเดินเลสทั้งเส้น แล้วก็จูนมา stage หนึ่งที่ Motion Garage นะครับ คันนี้ตั้งราคาอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้พิเศษมากๆ ใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของ อย่าลืมทักเข้ามาหาเรานะครับ